สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูกัญจนาในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ เรายังเรียนในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมนะคะ ในเรื่องโคลงสุภาษิตอีสปปกรณำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ ครูสอนไปนิทาน2เรื่องนั่นคือเรื่องอะไรบ้าง เรื่องอะไรบ้างคะยังจำได้ไหม เราเรียนเรื่องราชสีห์กับหนู และเรื่องบิดากับบุตรทั้งหลาย เราเรียนไปแล้ว2เรื่อง โดยนิทานอิสปปกรณำนะคะ เป็นนิทานอิสปนะคะ เป็นนิทานสุภาษิตที่ เวลามีเนื้อเรื่องนะคะ เราเรื่องย่อไปแล้วเนี่ย เนื้อเรื่องนะคะ มีเนื้อเรื่องไปแล้ว จะสรุปข้อคิดออกมาเป็นร้อยกรอง เราก็จะต้องตีความวิเคราะห์นะคะ บทร้อยกรองออกมาเป็นข้อคิดให้ได้ เหมือนครั้งที่แล้ว เราทบทวนดูซิว่าเรื่องราชสีห์กับหนูยังจำได้ไหม ข้อคิดคืออะไร เรื่องบิดากับบุตรทั้งหลายล่ะ ข้อคิดของเรื่องคืออะไร นักเรียนต้องจำได้แน่นอนเลย แล้วเราก็ไปปรับใช้นะคะ ในการดำเนินชีวิตในประจำวันของเราด้วย วันนี้ ครั้งที่2ในเรื่องของโคลงสุภาษิตอีสปปกรณำ ยังมีนิทานอีก2เรื่องนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้ เราจะต้องทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เราไปดูค่ะ นิทาน2เรื่องนั้นคือเรื่อง สุนัขป่ากับลูกแกะ และเรื่องกระต่ายกับเต่า เอ๊ะ เรื่อง2เรื่องนี้ คุ้นมากเลย เรียนมาตั้งแต่ อนุบาลละ มัธยมก็ได้เรียน แต่ว่ามัธยมจะเรียนแตกต่างไปนั่นคือวิเคราะห์บทร้อยกรองค่ะ วิเคราะห์ออกมาเป็นข้อคิด ของเรื่อง เรามาดูเรื่องแรก สุนัขป่ากับลูกแกะ สุนัขป่า ก็คือหมาป่านั่นแหละ ก็คือหมาป่าเนี่ย เห็นเจ้าลูกแกะเนี่ยอยู่นะคะ เจ้าลูกแกะมาเจอเจ้าลูกแกะที่แบบ พัดฝูงมา ลูกแกะมากับพ่อกับแม่นี่แหละ ทีนี้ เดินหลงออกมาจากฝูงนะคะ มาเจอ ก็เลยมาเจอสุนัขป่า ไปเจอกัน สุนัขป่าเนี่ยอยากกินเจ้าลูกแกะมาก ก็เลยบอกว่า เข้าไปทักทายเลย แล้วไปพูดว่าดูถูกว่า เนี่ยเจ้าลูกแกะ ปีกายเนี้ย เจ้าอะดูถูกข้านะ เจ้าลูกแกะก็เลยบอกว่าทำด้วยน้ำต่อไปทั้งน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่า ข้ายังไม่เกิดเลยปีกายเนี้ย ก็คือทำน้ำเสียงเศร้าสร้อยเพราะว่าเจ้าลูกแกะเนี่ยมันเพิ่งเกิดไงมันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็โดนขู่ไปแล้วเจ้าเนี่ย มา เกะกะละลานข้าเจ้าลูกแกะก็เลยบอกว่าปีกายนี้ข้ายังไม่เกิดเลย สุนัขป่าก็เลยบอกว่าเจ้าเนี่ยมากินหญ้าในทำเลของข้า เจ้าลูกแกะก็เลยตอบว่าเขาเนี่ยตัวข้าเนี่ยยังไม่รู้รสชาติของหญ้าเลย อ๋อสุนัขป่าก็เลยบอกว่า เจ้าเนี่ย มากินน้ำในบ่อของข้า ลูกแกะก็เลยบอกว่า ข้าเนี่ยยังไม่เคยกินน้ำเลยเพลาเนี้ยเพลาก็คือเวลาเพลาเนี้ย ข้าเนี่ยไม่เคยกินน้ำไม่เคยกินหญ้าเขาเนี่ยข้าเนี่ย รับรู้แต่รสนมของแม่ข้าเท่านั้นแหละ เจ้าสุนัขป่าก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยเข้าไปจับลูกแกะ นะคะเพราะว่าอยากที่จะ จับเจ้าแกะเนี่ยกินเป็นอาหารก็เลยจับเจ้าลูกแกะเนี่ยกินเป็นอาหารทันทีเลย อ้าว นักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหมอ่ะ มันไม่เหมาะสมแต่ยังไม่บอกข้อคิดของเรื่องนะเพียงแต่ว่าเรามาทบทวนเนื้อเรื่องย่อไปพร้อมๆกัน อีกหนึ่งเรื่อง เรื่องนี้นี่โอ้ย ถ้าให้ออกมาเล่านิทานหน้าห้องเนี่ย เรื่องนี้เป็นท็อปฮิตเลยค่ะเรื่องกระต่ายกับเต่า กระต่ายกับเต่ากระต่ายตัวหนึ่ง ยิ้มเยาะเจ้าเต่าเท้าสั้น เจ้าเต่าเท้าสั้นเดินช้าขาก็สั้นหัวเราะเยาะเขาแล้วก็บอกว่า เรามาวิ่งแข่งกันไหม เจ้าต่ายกับนะก็มาขอวิ่งท้าวิ่งแข่งกันกระต่ายเห็นว่าเจ้าเต่าเนี่ยวิ่งไม่เร็วหรอก ไม่เหมือนกับเจ้าที่เต่าอวดหรอก ก็เลยสัญญาว่าจะท้าแข่งกันโดยนัดว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมาวิ่งแข่งกันแล้วก็ให้สุนัขจิ้งจอกเนี่ย เป็นผู้เลือกนะคะว่าจะเลือกกำหนดเส้นทางตรงไหน แล้วใครจะแพ้ชนะก็คือให้เจ้าสุนัขป่าเนี่ยสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเป็นคนดูแลก็คือเป็นคณะกรรมการนั่นเอง จนถึงวันกระต่ายกับเต่าก็ออกเดินนะคะออกเดินทางออกวิ่งแข่งเนี่ยพร้อมกัน เต่าเนี่ยเดินไม่หยุดเลย เดินไม่พักเลยเดินไปเรื่อยๆเดินไปตามประสาเจ้าเต่านั่นแหละ แต่ทีนี้กระต่ายเนี่ยความเร็วของกระต่ายเนาะกระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปไกลไม่คิดที่จะอะไรทีนี้ คิดว่าเจ้าเต่าเนี่ยช้าไม่ทันหรอก ไปแอบหลับ ไปฟุบหลับ จนกระทั่งเจ้าเต่า เดินแซงเข้าเส้นชัยไปถึงก่อน เห็นไหมคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วทั้งสองเรื่อง ทบทวนบอกเนื้อเรื่องย่อไปแล้ว เรามาดูข้อคิดที่นักเรียนต้องทำการวิเคราะห์พร้อมๆกัน เรามาดูค่ะ เรื่องแรก สุนัขป่ากับลูกแกะ สุนัขป่ากับลูกแกะ หมาป่าค่ะหมาป่าโทษทีหมาป่าเนาะหมาป่ากับลูกแกะ นักเรียนดูโดยบทร้อยกรองค่ะ ชาติกักขละดุร้ายสันดาน คงจะหาสิ่งพาลโทษให้ ถึงจะกล่าวคำหวานคำชอบก็ดี หารหักเอาจนได้ดั่งข้อเขาประสงค์ ดูสิ แปลว่าอะไร ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันตีความ กะขละแปลว่าหยาบคาย เรามาดูซิ เรื่องย่อเราฟังไปแล้วเราต้องทำการวิเคราะห์จากบทร้อยกรองค่ะ ว่าข้อคิดของเรื่องคืออะไร พาลมีคำว่าพาลคำหวาน กะขละแปลว่าหยาบคาย แปลว่า ใจความสำคัญข้อคิดคือเขาบอกว่าคนพาลเป็นยังไงคะย่อมหาเหตุผลมาทำร้ายหรือหาผลประโยชน์จากผู้อื่นเสมอก็เหมือนเจ้าหมาป่าเนี่ยหาเรื่องมาทะเลาะหาเรื่องมาจับเจ้าแกะกินหาเรื่องจนได้ นี่คือเรื่องสุนัขป่ากับลูกแกะนะคะนี่คือเรื่องสุนัขป่ากับลูกแกะ ทีนี้มาดูเรื่องต่อไป อีกหนึ่งเรื่อง เรื่องกระต่ายกับเต่า ครูมีภาพมาประกอบด้วยเห็นไหมดูกระต่ายของครูยืนได้ด้วยเห็นไหม ดูบทร้อยกรองค่ะเชื้อเร็วแรงเรี่ยวทั้งชาวชาญเชี่ยวแห่ แม้นประมาทมรการก็ล้า โฉดช้าอุตสาหารห้อนหยุดยั้งเหย ดังเต่ากระต่ายท้าแข่งชนะเร็ว เห็นไหม ลองคิดช่วยกันคิดเร็วช่วยกันคิด ช่วยครูคิดด้วยค่ะว่าข้อคิดของเรื่องนี้คืออะไร ข้อคิดของเรื่องคืออะไร เป็นยังไงคะก็คือความเร็วความช้าใช่ไหมคะโดยเขาบอกว่า ความอดทน ความมุมานะ นะคะนำไปสู่ความสำเร็จเหมือนใคร เหมือนใครเหมือนใครเหมือนเจ้าเต่า เพราะฉะนั้นเราเรียนนิทานไปแล้วกี่เรื่อง4เรื่องเรื่องแรกเรื่อง อะไรราชสีห์กับหนูใช่ไหมเรื่องราชสีห์กับหนูราชสีห์กับหนูก็คืออย่าประมาทผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าตนหรืออย่าประมาทผู้ที่ด้อยกว่าเรา เรื่องที่สองเรื่องบิดากับบุตรทั้งหลายก็คือ จะต้องมีความสามัคคีเพราะความสามัคคีคือพลังนำไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความสามัคคีเนี่ยจะไม่มีใครมาทำร้ายล้างครอบครัวของเราได้ เรื่องที่สามเรื่องสุนัขป่ากับลูกแกะ ข้อคิดคือ คนพาลนะคะ ย่อมหาเหตุผลมาหาผลประโยชน์กับผู้อื่นเสมอ และเรื่องที่สี่คือเรื่อง กระต่ายกับเต่าก็คือความประมาทนะคะ ความประมาท ในกิจนะคะย่อมทำให้เราเนี่ยเสียหายได้ เราเรียนนิทานไปแล้วทั้งหมด4เรื่องด้วยกันฝากนะคะฝากนักเรียนไปวิเคราะห์บทร้อยกองนะคะแล้วก็ เป็นข้อคิดนะคะจากในบทเรียนนี้ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าเรามาติดตามกันนะคะว่าคุณครูจะมีบทร้อยกองให้นักเรียนอะไรนะคะบทเรื่องอะไรมาวิเคราะห์ต่อวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ